ดีจ้า เนื่องจากคอนเสิร์ต BTS World Tour Love Yourself ก็ได้จบลงไปนานแล้วเนาะ ก็ราวๆ2อาทิตย์แล้วแหละ ก็ถือว่าจบทัวร์ได้อย่างสวยงามนะคะที่ประเทศไทย เย้ ซึ่งคอนนี้เนี่ยไอซ์ก็ได้ไปด้วยเนาะ ไอซ์ไปวันเสาร์ ไอซ์ก็เลยเก็บบรรยากาศการไปคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของไอซ์เนี่ยมาฝากบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่าก็ถ่ายมาไม่เยอะ ในตอนแรกเราก็คิดภาพในหัวเลย โอ้จะคุยกับกล้องอย่างงู้นอย่างนี้ ตัดต่อเล่นมุกตบมุกอะไรคนเดียว ก็นะ ไปคอนคนเดียวก็เงี้ย แต่ในความเป็นจริงคือหน้าคอนไม่มีอะไรให้ถ่ายเลยค่ะ ไม่มี วันเสาร์ไม่มีอะไรเลย เต้น cover ไม่มี จะให้เดินรอบราชมังก็ เอ๊ะ มันยังไงยังไงอยู่ กว้างใหญ่มากนะฮะ จะให้เดินถือโทรศัพท์ไปแล้วก็แบบคุยไปก็จะชนคนอื่นเอา อากาศเนี่ยก็เหลือร้ายนะคะไอก็เลยอยู่ในที่ร่มทั้งวันเลยค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไอก็ตื่นตี 3:30นะคะ มาไถทวิตเล่น แล้วก็แต่งตัวเช็คของอะไรบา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  แล้วก็ไปถึงราชมังตอนตี 5:30 แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้คือเวลาอีก3นาทีจะ6โมงนะฮะ ก็เคว้งคว้างแต่ก็มีคนเดินเข้าตลอดเลยนะฮะ ราชมัง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะที่คืออาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกคุณ แต่สำหรับไอ้นี่คือแบบ คือยังไงกูก็หลงอะ <laughs> เอาตรงๆรู้สึกว่าทางนั้นคนจะเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็เห็นต่อคิวกัน น่าจะซื้อของ Official กันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ส่วนตรงที่ไออยู่นี่ตรงนี้แบบเคว้งคว้าง แต่ก็มีคนอยู่ตรงนั้นนะฮะ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ เพราะว่ามันเป็นกล้องโทรศัพท์อะ แล้วโทรศัพท์แบบ 4-5 ปีแล้วอะ เงียบเพราะงั้นก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะว่าคุยกับกล้องไม่เป็น เดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบอีนี่เป็นไรวะมึงคุยคนเดียว Do you know rock rock นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวตอนเที่ยงหรือคนเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
ส่วนอันนี้ก็คือตอนที่เริ่มจะเที่ยงแล้ว ก็จะมีการเปิดเพลง ที่ไม่ใช่เพลงบางทันเนี่ย ซ้ำไปเรื่อยๆ ซ้ำไปซ้ำมา เหมือนเป็นการทดสอบระบบเสียงหรือเปล่า อันนี้เอ๊ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าน่าจะใช่สักพักนะคะ ก็จะเปิดเพลงบางทันมาแล้วบ้าง เช่น มี DNA แล้วก็จะมี ซีซอ
시간을 찍어줬네.
มี My Drop มี Idol มี Fake Love Anpanman เพลงโซโล่ของร้องลาย บลาบลาบลาและอื่นๆอีกมากมาย แต่ไอการทดสอบระบบเสียงเนี่ย ก็เขาก็ไม่ได้เปิดดีๆนะคะ เปิดไม่จบเพลงบ้าง เปิดเพลงซ้ำบ้าง บางทีเปิดคลิปตอนบางทัน react ดู MV ตัวเองอะไอเพลง DNA อะ
나 이거 좀 처음 봐.
나도 처음 봐.
나도.
이게 이제 로봇암이란 거죠.
คือเขาไม่ได้มีหน้าจอให้ดูนะ แต่แบบมันมาแต่เสียง แต่เรารู้อะเราเป็นอาร์มี่อะเรารู้ว่ามันคือคลิปอะไรอะ
정국상 잘생겼 다.
오 야, 뭐야, 저 수학의 공식. 야.
พอเวลาบ่ายสองเนี่ย ก็จะมีประกาศให้คนที่มีสิทธิ์รอบ sound check เนี่ยมารวมตัวกัน แล้วพี่ได้รอบ sound check ไหมคะ คือไอซ์ไปบัตร 3,800 ไม่มีสิทธิ์ พอไม่มีสิทธิ์เนี่ยก็ไม่ต้องลุ้นเว้ย คิดสิคิด คือหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจผิดนะคะว่าไอ้รอบ sound check เนี่ยจะได้ high touch กับบังทันอะไรเงี้ยได้แปะมือกัน จริงๆแล้วไม่ได้นะจ๊ะไม่มีสิทธิ์เนาะ แต่ถึงเราจะไม่ได้ไปดูรอบซ้อมเขา เราจะไม่ high touch เขา เพราะว่าเราแบบไปบัตร 3,800 อะ แต่ว่าเราได้ยินเสียงนะฮะ
มาแล้ว เอาไง ได้ยินเสียงไม่รู้ใช่เจโฮปหรอ เสียงจริงปะเนี่ยเสียงจริงปะเนี่ย เสียงจริงปะ ตื่นเต้นแล้วอยากเข้าไปแล้ว เสียงจริงปะ ไม่ใช่เปิดดิ
คือที่รู้เลยว่าซ้อมจริงๆอ่ะก็คือตอนท่อนหลังจากนี้ค่ะ คือมันคือเสียงจริงๆของเขาเลยอ่ะ ฉันรู้มันคือเสียงเขา ท่อนคนอื่นร้องอ่ะไอ้ยังช่างใจนะแบบ เสียงเหมือนกินแผ่นเข้าไปมากเลยอ่ะเสียงเหมือนซีดีมาก แบบเขาอาจจะทดสอบระบบเสียงก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอเจโฮปพูดว่า Hey whole world ในเพลง I'm Fine อ่ะคือแบบ โอ้โหมันคือเสียงจริงๆอ่ะเรารู้เราฟังออก โดยรอบ Sound Check ที่บางทันซ้อมกันเนี่ยก็ซ้อมไม่นานนะคะซ้อมแป๊บเดียวก็จะมีแบบมี Fake Love Idol I'm Fine อะไรเงี้ย และเพลงอื่นๆที่ไอซ์ก็จำไม่ได้ว่าซ้อมอะไรบ้างแต่ไอซ์จำได้แค่3เพลงนี้ และตอนซ้อมเนี่ยก็จะมีเสียงเจโฮปพูดทักทายอาร์มี่นะคะ แล้วก็อาร์มี่รู้กันดีค่ะว่าเจโฮปพูดอะไร
สวัสดีครับ
ข้างในก็กรี๊ดข้างนอกก็กรี๊ดนะฮะแต่ข้างนอกเนี่ยจะเป็นการกรี๊ดบวกโหยหวนนิดนึงกูอยากเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเวลา4 โมงนะคะก็จะมีประกาศให้แบบทยอยเข้าไปในราชมังได้ ซึ่งก็จะมีคนที่รีบเข้าไปกับคนที่ โอ้ยเย็นๆค่อยเข้าไปก็ได้ให้ไปนั่งบนราชมังก็แบบร้อนๆใช่ปะล่ะ ก่อนเข้าไปนะคะก็จะมีการตรวจกระเป๋าเนาะ พอเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้ซื้อน้ำ แล้วก็ให้รับโปรเจกต์ซึ่งไอซ์ไปวันเสาร์ไอซ์ก็จะได้โปรเจกต์อันนี้มานะคะ ไอซ์อยู่โซน S2B ซึ่งก็มันค่อนข้างไกลจากทางเข้ามากโขอยู่อะ และพอเดินไปถึงหน้าประตูทางเข้านะคะก็จะมีพนักงานเนี่ยขอดูบัตรหน่อยแล้วก็จะมีพนักงานบอกทางนะคะว่าแบบ S2B ขึ้นบันไดนี้นะคะอยู่ชั้น2นะอะไรอย่างเงี้ยคือไอซ์ก็รู้แหละว่าไอซ์อยู่ชั้น2นะคะเพราะว่าในบัตรมันมีอยู่ใช่ปะล่ะแต่ไอซ์ลืมคิดไปว่านี่มันราชมัง คือกว่าจะขึ้นชั้น2ได้โคตรเหนื่อย พอขึ้นชั้น2ได้นี่ก็แบบแทบหอบอะ พอขึ้นเสร็จปุ๊บก็มองหาที่ตัวเองแล้วก็งงๆก็เลยไปถามพนักงานผู้หญิงเขาก็แบบผายมือมาตรงเนี้ยแล้วก็แบบทางนี้ค่ะ S2B แถว BS คือขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วอะต้องขึ้น เรียงจาก BA ไป BS อีกโดย BA อะ A อยู่ข้างล่างไง BS คือไล่จากล่างขึ้นบนก็คือ EBS เนี่ยมันคือโซนที่บนที่สุดของโซนไอเว้ยคือตอนกดเราไม่ได้สนใจเลยว่าเราจะได้โซนไหนหรืออะไรอะขอ 3,800 พอแต่พอมาดูโซนที่ตัวเองกดแล้วแบบกูกดอะไรไปวะ แถวที่ไอ้นั่งเนี่ยก็ จะมีทั้งหมด 5 ที่นั่งค่ะ ซึ่งไอก็ไม่รู้กูรีบหรืออะไรนะคะ ขึ้นมาคนแรกเลยโคตรรีบ พอ ตูดเราเนี่ยลงไปแนบกับที่นั่งแล้วนะคะ ก็ ถึงกับอุทานในใจเลยอะ ว่าเฮ้ย คือไอตอนแรกอะเราจินตนาการเลยว่า กูได้เห็นบังทันเป็นมดแน่ๆ ฉันจะมองแทยองเป็นจองกุ๊กไหมเนี่ย ฉันจะมองยุนกิเป็นจองกุ๊กไหมเนี่ย ก็นั่นแหละ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ตอนนั่งอะ เฮ้ยไม่มดนะ คิดว่ามันจะแบบเห็นเป็นมดหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะ มองค่อนข้างชัดเลยอะรู้เลยว่าใครเป็นใคร โดยเฉพาะตรงนี้นะคะ ถ้าแบบใครเดินมาก็จะเห็นชัดมาก ซึ่งจิมินเดินมาบ่อยอยู่ ก็แบบเป็นบุญตามากที่ได้เห็นพี่พักชัดๆ ระหว่างที่รอคนเข้ามานะคะ หรือว่ารอคนเชื่อมต่อ Army Bomb เนี่ย ก็จะมีหน้าจอเปิด MV เพลงของบังทันนะคะ ตั้งแต่ Day จนถึงปัจจุบันเลย เปิดวนๆซ้ำๆเนี่ยแหละ เหมือนกับว่า อ่ะ ก่อนจะมีคอนเนี่ย พวกเธอท่องแฟนชานไปก่อนแล้วกัน ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะเปิดสลับกับโฆษณา Army Bomb เวอร์3ซึ่งแบบโคตรตอกย้ำคนที่ไม่ได้ซื้อมาก กูเนี่ย พอผ่านไปถึงตอนประมาณ เย็นๆนะคะ ประมาณเกือบเกือบทุ่มนะคะ เขาก็จะมี ประกาศกฎอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งกฎก็จะมีข้อหนึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ได้บันทึกภาพ แล้วก็มันทำให้วิดีโอเราสั้นมากนะคะ ก็คือห้ามบันทึกภาพเสียงวิดีโอไลฟ์อะไรต่างๆอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ จริงๆแล้วถึงให้ถ่ายภาพได้เนี่ย ไอ้ก็ไม่อยากจะถ่ายภาพอยู่ดีอะไอ้อยากจะโฟกัสกับบรรยากาศตรงหน้ากับบังทันให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่า มันไปครั้งแรกอะถึงจะไปอีกกี่ๆครั้งไอ้ก็ไม่อยากจะถ่ายภาพมากนะคะ เหมือนอารมณ์แบบเราไปคอนแล้วแบบมันควรจะซึมซับอะไรเงี้ย แต่เรามัวแต่มาถือโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็แบบไม่ได้ปะ พอจะแสดงนะคะ ก็จะมีร้องเพลงสดุดี แล้วก็จะประกาศกฎอีกทีนึง สักพักฮะ พอปิดไฟเท่านั้นแหละ ภาพที่ไอเห็นตอนนั้นอะคือสวยมาก Army Bomb สวยมาก คือเราเห็นภาพสวยๆของ Army Bomb หลายๆครั้ง เห็นบ่อยมาก เราเคยดูวิดีโอการเปลี่ยนสีของ Army Bomb ที่แบบสวยๆ โปรเจกต์สวยๆ อะไรเงี้ย เราเคยเห็นมันมาบ้าง แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับตอนที่เรามาเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆอะ ขนาดยังไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรมาก ยังเป็นสีขาววิบวับวิบวับอยู่ แต่มันสวยมากอะสวยจริงๆ เห็นครั้งแรกน้ำตาคลอเลยค่ะ <laughs> มันสวยมาก สวยมากจริงๆ ชอบชอบ สักพักนะคะ ก็จะมี VCR บังทัน ซึ่งแบบเราก็เห็นหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็หล่อทุกทีนะคะ ให้อภัยได้
คือใครโผล่มาบนหน้าจอกูกรี๊ดหมดอะ
พอเพลงไอดอลดังขึ้นนะคะ มันก็น่าแปลกเนาะ คือเพลงไอดอลจังหวะสนุกสนุก เนื้อหาก็ไม่ได้เศร้าอะไร ถ้าเต้นก็เต้นยับ กูน้ำตาคลอครับ คือมันรู้สึกแบบอธิบายไม่ถูกอะหนึ่งเลยมันคือครั้งแรกที่เราได้เห็นพวกเขาด้วยตาตัวเองจริงๆ เขาอยู่ตรงนั้นแล้วอะตรงนั้นอะตรงหน้าเราอะสอง เขาไม่ได้มาไทยมา2 ปีแล้วอะคิดถึง สามพวกเขาหล่อมากๆเลย หล่อจนแบบกูจะร้องไห้ ซึ้งได้สักพักนะคะ จากนั้นก็ตะโกนแฟนชานอย่างบ้าคลั่งนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยไอคิดว่า เฮ้ยไปคอนเนี่ย กูหูดับแน่ๆเลย คนข้างๆต้องกรี๊ดจนเราหูดับแน่ๆเลย ไม่เลย โซนไอเสียงเบามาก คือเสียงไอโดดเด่นมาก แต่มันก็ไม่ได้เงียบอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้แซวเล่นๆ มันก็แบบ คือโซนไอซ์ไม่ค่อยตะโกนอะ แล้วก็ไม่ค่อยกรี๊ดอะไรมาก จะกรี๊ดแค่แบบตอนที่มันเด็ดๆจริงๆอะอะไรเงี้ย โซนไอซ์จะเป็นประเภทแบบ ประมาณเนี้ย คิมนัมจุน คิมซอกจิน มินยุนกี้ แต่ไอนี่แบบ
คิมแทยอง จอจองกุก BTS คิมนัมจุน คิมซอกจิน มินยูกิ จอฮอซอก พัคจีมิน คิมแทยอง จอจองกุก BTS
แต่ก็ไม่ได้กรี๊ดจนคนข้างๆรำคาญหรืออะไรนะ ไอ้ท่อนที่เราอยากฟังไฮโน้ต อยากฟังเสียงเพราะๆของน้อง อยากฟังเสียงสดๆอะไรเงี้ย เราก็เงียบ เราไม่ได้ร้องตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะ เสียบรรยากาศนะฮะ กรี๊ดแค่ตอนที่แบบบางทันแบบ Make some noise หรืออะไรเงี้ย กรี๊ดแฟนชานอะไรเงี้ยก็พอเนาะ การกรี๊ดทั้งเพลงบางทีก็แบบสงสารคนข้างๆอ่ะ เขามาฟังบางทันร้องเพลงแต่เรากรี๊ดจนแบบเขาไม่ได้ยินก็ มารยาทนิดนึงนะคะ
차라리 세상에 예쁜 너를 닮은 꽃을
ก็ ไอการที่โซนไอเงียบเนี่ยก็คือตกใจนิดๆค่ะ เพราะว่า ไม่ได้เหมือนที่คาดไว้ แล้วก็คิดว่าจะหูดับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอการไปคอนครั้งแรกเนี่ยไอก็ ตกใจนิดๆอีกอย่างนะคะ คอนครั้งนี้ก็คือ ส่วนมากไอเพลงซึ้งๆเนี่ยไอคิดว่ามันจะอยู่ท้ายๆใช่ปะล่ะ แต่เพลง Magic Shop เนี่ยมันอยู่เพลงต้นๆเลยนะ เพลงต้นๆของคอนเลยอะ เลยแบบ เลยงงๆนิดๆแล้วก็ไม่ได้ร้องไห้กับเพลงนั้นนะก็แค่ซึ้งๆอะไรเงี้ยซึ้งๆ เสียงตอน So show me แล้วก็อาร์มี่ก็ตอบว่า I show you คือแบบเพราะมากเสียงโคตรน่าฟังเลยชอบชอบชอบโมเมนต์นั้นมากและที่สำคัญเลยนะคะสีมีบอมในเพลง Magic Shop อะสวยมากเล่นสีสวยมากอะเล่นสีส้มกับสีม่วงอะมันแบบสวยอะสวยจริงๆไอให้เพลง Magic Shop เป็นเพลงที่เปลี่ยนสี Army Bomb ได้สวยที่สุดเลยค่ะ ในตอนที่จะแสดงเพลงสุดท้ายนะคะก็คือเพลง Love Myself บางท่านเนี่ยก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้า อาร์มี่ก็เลยท่องแฟนชานรอค่ะ
김석진, 민윤기, 정호석, 박지민, 김태형, 정정국, BTS, 김남준, 김석진, 민윤기, 정호석, 박지민, 김태형, 정정국, BTS, 김남준, 박지민, 김태형, 정정국, BTS. แล้วมันก็เร่ง 박지민, 김태형, 정정국, BTS. มินยุนกีจองโฮซอกพักจีมิน คิมแทยอง จองจองกุก BTS คิมนัมจุน คิมซอกจิน มียุนกี จองโฮซอกพักจีมิน คิมแทยอง ฝั่งนู้นช้ากว่า
ไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีแบบ เบาบ้างดังบ้างเบาๆดังๆดังๆเบาๆอยู่อย่างเงี้ย อารมณ์แบบ ตอนแรกก็คิมนัมจุนคิมซอกจินมินยุนกีจองโฮซอกพักจีมินคิมจายองจองจงกู BTS แล้วก็จะรอคนข้างๆ เริ่มคำว่าคิมนัมจุนแล้วก็จะตามด้วยคิมซอกจินมินยุนกีจองโฮซอกอย่างเงี้ยสักพักก็จะแบบ เฮ้ยพอแล้วมั้ง โดยโซนหลุมเนี่ยมักจะเริ่มก่อนเสมอนะคะเป็นฝ่ายแบบ entertain อะ entertain เลยอ่ะท่องอ่ะทุกคนเริ่มตามไปเอา energy จากไหนมาไม่รู้นะคะเยอะแยะเอามาแบ่งโซนกูบ้างแต่เอาจริงๆก็คึกทุกโซนอะยกเว้นโซนกูพอบังทันขึ้นมานะคะก็มี พูดไทยทักทายอะไรกันต่างๆนานานะคะมีการย้อนถึงความหลังบ้าง ตอนที่นัมจุนพูดว่า6ปีอะประเทศไทยยังเหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยน้ำตาแตกสิครับ ปล่อยโหเลยจะเหลือเหรอและทุกๆคนเนี่ยก็เน้นย้ำมากว่าจะกลับมาอีกครั้งอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีโมเมนต์จิมินเป็นห่วงอาร์มี่ที่อยู่บนดอยอะบัตรดอยอะ คือแบบมันสูงด้วยไงน้องก็กลัวน้องก็บอกอะไรเงี้ยแบบโคตรน่ารักเลย แททำเสียงสองน่ารักแล้วก็จะแบบ มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือโมเมนต์ตอนนั้นคือโคตรเติมเต็มชีวิตอะ รักบังทันชิบหายพอคุยอะไรเสร็จปุ๊บก็เสียงเพลง Love Myself ก็ดังขึ้นนะคะ คือปกติที่เราฟังเพลงเนี้ย เราฟังเพลงนี้ที่บ้านอะ มันให้ความรู้สึกว่า เออ เพลงมันเพราะดีนะ จังหวะแบบ มันรู้สึกแบบรักตัวเอง มันรู้สึก healing จากเพลง มันรู้สึกแบบเพลงนี้มันมีความหมายนะคะ แบบ Love Myself ตามชื่อเพลงเลย แต่พอเรามาฟังในคอนอะ มันรู้สึกแตกต่างอะ มันรู้สึกรักพวกเขาจังวะ ความรู้สึกมันมากมายไปหมดนะคะ ทั้งเศร้าที่ต้องจากเพราะว่าไอไม่ได้ไปวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็ทั้งดีใจที่ได้มาฟังเพลงเนี้ยแบบสดๆ คนที่เราชื่นชม คนที่เราหลงหัวปักหัวปั๊มเนี่ยกำลังร้องอยู่ตรงหน้าเราอะ ร้องเพลงเนี้ยอยู่ตรงหน้าเราเลยอะ ทั้งความรู้สึกที่แบบบางท่านก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งอะที่ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองได้รักตัวเองอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่สุขที่สุด สุขจนเหมือนเราอยู่ในยูโฟเรีย ปลอดความสุขตอนอยู่ในคอนคือแบบเต็มอะเต็มเลย แทบจะทะลุหลอด สุขจนร้องไห้ให้กับเพลงเนี้ย เอาดิ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ซึ้งอะไรกับเพลงนี้มาก่อนอะแค่ฟังก็รู้สึกฮิวแต่แบบพออยู่ในคอนมันทัชใจมากเลยอะ ไอ้พยายามเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดอะในขณะนั้น เพราะว่ามันเป็นเพลงสุดท้ายแล้วอะ คือหลายๆคนอาจจะมองจอหรือว่า มองบางทันที่อยู่บนเวทีอะไรเงี้ย แต่ในตอนนี้คือ ก็ใช่ว่ามันไม่ได้มองอะไรนะ แต่ว่าไอ้มองตั้งแต่ แบบด้านซ้ายที่ไอ้นั่งอะ แล้วก็มองไปรอบๆจนขวาสุดอะมันเป็นบรรยากาศที่สวยมากอะ ทั้งแสงมีบอม ทั้งสีมีบอม ทั้งเสียงบางทัน ทั้งความสัมพันธ์ระหว่างอาร์มี่กับบางทันอะ มันสวยงามจริงๆอะ เรา รู้สึกมีความสุขจังเลยอะอะไรเงี้ย ชอบมาก ไอ้ว่าเนี่ยแหละ the most beautiful moment in life.